มาแล้ว
แน่ โอ้ยใครสั่งอเมซอนน่ะ
โอ้ย
ตายตายกินอเมซอนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของใครบ้างเนี่ย
ของใครมั่งอ่ะมีมี
บอกบอกระบุชื่อนะของใครบ้าง
มีไหมมีไหมมีไหมมีของใครมั่งโก
ของป้ามีเปล่า
ฮะ
ของป้ามีเปล่า
ดูสิ
เติ้ล
อันนี้ของใครนี่ของใคร
ของเติ้ล
อ้าวอ้าวเต้นเอาไป
เออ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 
อ้าวเต้นอยู่นี่
ของป้ายาย่า
อันนี้ของปายาอุ้ยแดกของดีอย่างนั้นเลยพูดจาไม่เพราะนะเนี่ย
อันนี้ของพี่ยุ่น
อันนี้ของพี่ยุ่นโอ้โห
เออ
รับประทานของดีๆกันทั้งนั้นเลย
อันนี้ของเราเอง
อืมอืม
อืม
อืม
อ้าวแล้วของป้าจ๋า
อ้าว
อ่ะ
เอาของเจ๊เหมียวเนี่ย
อ้าว
อ้าว
เอ้า
อ้าว
ป้ากินไม่ได้กาแฟ
แต่เจ๊ก็ไม่ต้องทานนะ
เออน้ำลมมีแล้วน้ำลมมีแล้ว
ตายห่าแล้วมันไม่แล้วมาแจกกันตรงนี้เมื่อกี้เนี้ย
เออเออ
แค่นี้ไง
เออ
เมื่อกี้ทำเพื่ออะไรเนี่ยมาแจกตรงเนี้ย
ซื้อ
เออ
อ้าว
เออไอเราก็ลุ้น
เออไม่เป็นไรมัน
เราก็ลุ้นว่า
อ้าว อ้าวไม่ไม่เขามีออเดอร์กันหมดไงแล้วนี่พอตอนตอนไปอ่ะ
แล้วทำไมไม่บอกเรา
เขาไม่สั่งออเดอร์ไง
ป้าไม่ยอมสั่ง
เออป้าไม่สั่งออเดอร์ไงเขาก็เลยไม่
แล้วไม่สั่งเข้าไปเล่า
เอ้า
เขากินน้ำกันแล้วไม่สั่งเข้าไปล่ะ
เออ
ใครมากินบ้านฉันล่ะคะ
เอาที่บ้านใคร
อ่ะอ่ะ
รัตนาฮอลลี่
บ้านรัตนาหอเล
อ่ะ
ทุกที่บ้านกูหมด
โอ้ยชีวิตอะไรอะไรนะพากัน
เมื่อกี้ต๋องนึกว่าป้าจ๋าสั่งน้ำ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วดูเราไปทำแบบนี้ด้วยอายตายอายที่หมดอายอายหมดเลยเขินเลยเนี่ย ก็นึกว่ามีของป้าจ๋าด้วยเขินหมด
อืม
มาทำแล้วป้าเราเขินเลยโอ้โหน่าเห็นใจ
อืม
ป้าไม่ได้สั่งเหรอ
เอาไหมต๋อง
เออเออ
กินนะ
เออเออเออ
เดี๋ยวต๋องแบ่งให้ไหม
เออ
เดี๋ยวซื้อโอเลี้ยงป้าก็ได้
เอาไหม
พูดดีกับเรานะ
เดี๋ยวป้ากินโอเลี้ยงแล้วกัน
อืม
โอเลี้ยงโอเลี้ยงมีไหมโอเลี้ยง
เดี๋ยวสั่งโอเลี้ยงให้ป้าแล้วกัน
ดีกับเราอย่างนี้ป้ารู้
อ่าฮะ
อ้าวเติ้ลตัง
อืม
เอาเร็วๆ
จะสวด
เอาแล้วไม่สั่งมาทำไมเดี๋ยวพูด
เอาไหมเอาเอาไหมป้าจ๋าเลยกินไหม
อืม
อะไรอ่ะ
ชาเขียว
โอ้ยน้องเก่งไป
ไม่ใช่กินหรือเปล่าไม่อย่าทำเสียงแบบนี้ดิ
ป้ากินเปล่า
อืม
ทำ
ป้า
อืมอืม
เสียงแบบนี้นี่
กินเปล่า
เออเออ
ทำเสียงนี้รู้สึกไม่ดีเอาจะเอาไหมเดี๋ยวจะแบ่งให้
โอ้ยบ้านใครเนี่ย
อืม อืม
อ้าวยังไม่รู้เหรอบ้านตัวเอง
เอา
เพิ่งพูดเองว่าบ้านตัวเอง
เอาไหมเดี๋ยวต๋องจะเอาแบ่งให้ เอาเออแค่นั้นเองต้องทำเสียงอุ้ยไม่
เออเออ
กินเหรอ
เป็นไรหรอกน้องจะกิน
เจ๊ก็หัวเราะด้วยนะดีนะ
เอามีเอาแก้ว
ฮะ
มีแก้วไหม มีแก้วไหม
เอาแก้วใหม่ได้ป่ะ
นี่
เอาเหรอเออเออ
เออเอาแก้วโอ้ยแก้วดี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 เลย
เติ้ลไปเขย่าน้ำให้เขาหน่อย
ไม่ได้เก็บตังค์ได้ไง
อืมอืม
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอาน้ำนิดนึง
เขาบอกใส่น้ำให้เขากินดี
เออ
อ๋อ
พอ
เอา
พูดใส่ตังค์นี่ดีอย่างนั้น้ดีอย่างนี้
โอ พี่เขาใส่น้ำโกตรงมาบอกเก็บตังค์โอ้โหมันไม่ใช่อ่ะโก
เจ๊ก็พูดดีนะ สง่างาม
เอาล้างแก้วมาให้ดีไม่มันจะได้คิดตังค์ราคาดีๆไง
แล้วแก้วแล้วแก้วไว้ใส่อะไร
อ้าว
พระดลจิตใจให้มนุษย์มีเสียง
ป้า
เวลาคิดเงินจะได้แบบ
บ้านฉันนะ
เวลาเขาคิดเงินจะได้จ่ายเขาได้ได้เต็มใจจ่ายไงเขาสั่งกงของแก้วดีๆให้ใส่แก้วดีๆ
เนอะ แต่แก้วดิ
เจ๊ก็ไม่เห็นแต่งเรื่องอะไรเลยนะ
เออเนี่ยสิ
เขาไม่ได้ออกตังค์เขาจะพูดอะไรล่ะ
นี่ นี่ชีวิตจริงนะรัตนาหอเลลูกคุณพ่อสถานคุณแม่สะอิ่ง
เติ้ล
แล้วทำไมต้องกินฟรีเหรอ
ปั่นไปเดี๋ยวผัด
อืม
โอ้ยในบ้านเราเอง
อืม
อ๋อว่ากินของบ้านตัวเอง
พระบอกจะจัดสรรให้นะ
อืม
ใจเย็นๆ
มามา เดี๋ยวต้องแบ่งให้
นี่นอนนี่ใช่ไหม
ป้าจ๋าเอาเยอะไหม
อืม
อะไรอ่ะ
ชาเขียวน่ะเยอะไหม
เอาอึกหนึ่งหรือสองอึกถามสิ
ป้าจ๋าเยอะไหม
โกถามสิ
ไหนเขาเทยังไงอ่ะ
เออเออโกโก
ก็เดี๋ยวจะเทให้ดูไงจะเอาเยอะไหม
พอประมาณ
โก
เอาพอมานะ
เออเออเออ
ประมาณ
พอไหม
เออเออ
พอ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 
พอแล้วพอแล้ว
นี่พอแล้วไหม อ่ะพออ่ะโอเคพอนะ
อ่า
เออเออ
อร่อยไหม
โอ้ย
ป้าทานเลยป้าทานเลย
เออ
ตั้งใจจริง
เอาอย่าเราไปว่าสิก็ตัวเองบอกเองก็พอแล้ว
เออเออ
โอ้ยรัตนาหอเลลูกคุณพ่อสถานคุณแม่สะอิงนะ
โอ้ยต้องให้เยอะต้องให้เยอะโอ้ถ้าลูกคุณพ่อฐานเราให้เยอะ
เออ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  เออเออเออเอาป้าเอาอีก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 
เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออเออ
พอไหม
แล้ว
เออเออ
พอ
พอ
พอนะ
พอพอ
อ่ะ
แล้วอย่าเราไปว่าอีกนะ
กินเลยป้ากินเลย นอนนอน
เดี๋ยวพาก็จัดสรรสั่ง
อย่าดูสิพอดูแล้วเรารู้สึกไม่ดี
อืมอืม
กินเลยป้ากินเลย
พอไหม
กินเข้าไปแล้วไม่ต้องดู
เออเออพอไหม
โอ้ยเราทำอย่างนี้
เนี่ยพอพอ
ไม่ไม่ไม่
พอจะกินแล้วหยิบดูเรารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเราให้น้อยว่ะ
เออเออเออ เออ
อย่าคิดเองเองหมด
อ่ะอ่ะอ่ะถามสิถามสิถามสิพอไหมโกถามสิ
ไม่พอไหมล่ะ พอไหมเราจะได้ให้อีก
แหม
พอแล้ว
พอนะ
เออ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 
แล้วอย่าดูอีกนะเรารู้สึกไม่สบายใจ
โอ้ยใช่คนบ้านนี้เหรอเนี่ย
แล้วอร่อยไหมฮะอร่อย
อ้าวอ้าว
ชีวิตจริงรัตนาหอ
อ้าวโกไม่ใช่คนบ้านนี้ซะแล้ว
ป้า
พ่อสถานไม่ใส่อิง
แล้วอร่อยไหม
อ่าอ่า
ดีดี
ดีดี
อ่ะดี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 
อร่อยไหม
รสชาติเข้มข้นป่ะ
อืม
เอาอีกไหมเราแบ่งให้เอาไหม
อ่า
ดีนะ
อืมอืม
ป้าจ๋าไหม อร่อยอร่อยอร่อย
หวานนะ หวาน
อร่อย
อืมอืม ไม่เราแค่อยากเห็นแล้วอารมณ์แกมีอยู่แล้วไง
เอาไหม เอาหรือเปล่า
เอาพี่เกี๊ยวไปนั่งอะไรลูก
อืม
รอไง
เอาก็
จะเอาเหมือนกันไม่มีแก้ว
เออ
เกี๊ยวไปนั่งทำไมลูก
ก็รอนี่ไงรอแก้ว
เกี้ยว เกี้ยวเกี้ยวจะเอาออกออกออกเกี้ยวจะ
เดี๋ยวรอแก้วอยู่
หมู่บ้านพี่หนึ่งเก่าหมู่บ้านอะไรวะที่ก่อนเราอยู่อะ
โอ้
เอ้า
คนละดาว
ป้าจ๋า
อืม
นี่มันแก้วน้ำหมา
ของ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 
โอ้ยตกหมาไม่ตกหมาอีกเว้ย
ของเกี้ยว
เจ๊
ของเกี้ยวเหรอ
มันแต่งเรื่องบ้านเราแล้วนะ
แก้วนะ
ชีวิตจริงเรารู้หน้าตาคนเป็น
มีหน้าหมาเกี๊ยวมานั่ง
อ๋อ
ยังไง
รออะไร
อ๋อนั่งรอแก้ว
นั่งรอแก้วเอานี่แก้วน้ำ
เขาอยากกิน
ฮะ
หมาโอ้
หนูอยากกินเหรอลูก
โอ้ตายแล้วโกเอ้ย
และไอ้หมาตัวนี้มารอสิ
แล้วโก แล้วโกไปเอาอืมทำไมโกไม่ขอ
ก็ว่าทำไมหมามานั่งรออะไร
ไหลอยู่
ไม่แล้วทำไมโกไม่ขอเกี้ยว
เกี๊ยว
ไหลอยู่ไหลอยู่เลย
ก่อน
เออ เกี๊ยวนั่งรอ
มัน
นี่
เอา
เอาดูใจเลยบอกว่าแก้วน้ำหมา
ยังไงวะเนี่ยเอา
เขาอยากกินอ่ะเขาชื่นใจพี่ต่อไม่เองจ้ะ
มึงเป็นหมาหรือเป็นควายล่ะ
นี่มันแก้วน้ำหมา
ขอขอเข้าได้ป่ะ
กูจะกินของกูกูไม่ได้คิดนะ
ได้ได้ไปเลยไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเติมให้อีกชอบพอเห็นดูแก้วน้ำหมาเดี๋ยวเติมอัน
ไม่เป็นไร เอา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 ไงเอาไง
ชวนกับแก้ว
นี้ป้าจ๋า
เออเออเออ
ฮะ
ชวนหน่อย
อ่ะชวนแก้วหน่อย
อ่ะชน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 เดี๋ยวป้า
ชวนแก้วเขาหน่อย
น้ำอะไรนะ
ป้าชนหน่อย
กาแฟ
ชนชนชนแก้วชนแก้วป้าชนแก้ว
เออ
โอ้ยโดนเล็บเลย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
เจ๊หนูไม่ได้โดนเลยนะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะพี่ยุ่น
ยืดเห็นข้าวนะอย่าเห็นเสื้อ
อ่ะทำไมพี่ยุ่น
โหโดนเล็บเลย
อย่าเห็นเสื้ออย่าอย่าเห็นเสื้อนะ
พี่ยุ่นทำไมอ่ะ
มานี่
ไอ้พี่ยุนทำไมอ่ะ โดนมือเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาดีดป่ะแบบแบบเอ
เอ้า
เออ
เดี๋ยวสวดก็จะสับเลยนะ
คงอะเนาะกินแล้วตีนกาเลยอ่ะ
อืม
ใช่เหรอ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่ไงหมาอันนี้ไม่อันนี้อ่ะ
เออตบหมาตบหมาโอ้ย
ให้
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
โอ้โกโก
พี่เกียวนี่ลูก
เออ
โกชาเขียวหรือกาแฟถ้ากาแฟ ดีดตีลังกายุ่งนะ
เออเฮ้ยตบแบบเอเลยเหรอ
โกนะเป็นเรื่องนะ
เดี๋ยวจะสวด
ชาเขียวหรือกาแฟโก
โอ้อยากเห็นป้านาตีนกาเลย
จะส่งให้สับเลย
เอากินเร็วหมารอแก้วอยู่
เอาเอา
เออ
เกี๊ยวเกี๊ยวรออะไรลูก
แล้วคนคนนี้เป็นคนนี้เป็นหมาเนี่ย
ป้ารีบทาน
ไม่
โอ้ยเกี๊ยว
ป้ารีบทานดิ
ไม่ไม่ไม่เคยนึกถึง
เกี๊ยว
หมารอแก้ว
มึงใคร
ปะ
นะ
ใครจะเทน้ำกินกุ้ง
เนี่ย
โก
ไม่จำ
มันแก้วของหมานะ
โกถามนี่ว่าว่าเกี๊ยวรออะไร
กูกินนะกูกินตั้งแต่แรก
เกี๊ยวเกี๊ยว
เกี๊ยวรออะไร
แล้ว
เกี๊ยวเกี๊ยวรออะไรลูก
เกี๊ยว
โอ้ย
อะเกี๊ยวรออะไร
เกี๊ยวรอแก้วเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวพักก็สับนะ
อ้าวอ้าวทานเร็วหมารอแก้วอยู่
ที่หายไอ้วอด
โอ้ถีบหมาเลย
เอ้า
เจ๊หนุนพูดกันเนี้ย
เออดูพูดกันดิ
ทานเร็วๆสิ
โอ้โห
หนูยืดไม่ได้ออกไม่ได้เลยขาหมามันวิ่งขึ้นมึงลนบนกันเนี่ย
เออ
หาเรื่องกระทั่งหมา
พอหมามันนั่งอย่างนี้ไง
เออ
ไปนี่ออก
อ้าว
ให้ส่งคลิป
หมานั่งอย่างนี้กันแต่เขาชี้โกนะ
หมาไม่รู้เรื่อง
พ่อ
โกเขาชี้โกนะสีสีเสื้อกับ สีผิวอ่าเกี๊ยวเหมือนกันเลยนะเสื้อโกอ่ะ
มาว่าเราเป็นหมาเหรอ
เออเขาชี้โกอ่ะ
ใช่สิ
น่ะเห็นไหมย่าบอกแล้วว่าชี้
อ้าว
เรา
ชีวิตจริง
โก
ได้รู้ไง
ไม่จริงอะพาสรรเสริญเรานะ
เอากินเร็วหมารอแก้วอยู่
เออ เออ
โอ้ย
นี่มันแก้วหมานะเจ๊
เออ
อ้าว
มึงไปกินกับหมาสิควายดอง
ว่าอะไรเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ
นี่มันแก้วหมานะ
มึงไม่ต้องมาชี้กูนะพระสงฆ์พูดเลยรัตนา
เอา
ไม่ชิมไม่ได้เหรอเนี่ย
เธอเป็นลูกคุณพ่อแม่ที่ผมรู้จักดีกันนะ
อ่ะกินเร็วหมารอแก้วอยู่
เอา เอา
เดี๋ยวเป็นจริงจะสวด
เอ
<laughs> แล้วก็ว่าหมานั่งรออะไร
อ
มันน่ะเป็นหมา
เออ
ไม่ใช่ของต๋องนู่นเกี๊ยวมันรอแก้ว
เออ
โอ้ยพูดอย่างนั้นอย่างนี้พระรู้นะใครเป็นยังไงอ่ะ
อยู่
เออเออ
แก้วหมาก็ไปเอามากินเนาะ แก้วน้ำหมา
พวกมึงเป็นคนหรือเป็นหมามาอยู่บ้านกูอ่ะ
เป็นหมา
เขาเป็นคน
โดนตีนแน่
อ้าว
อร่อยไหมอร่อยนี่ดูแล้ว
เดี๋ยวพี่
เขาเป็น
พอแล้ว
โนดพี่
หวานไง
มนุษย์อ่ะ
ดนัย
หวานไง
กินเยอะเดี๋ยวตีนกา
พี่ศักดินมา
หวานไง
กินเยอะเดี๋ยวตีนกามันออกหวานๆเนี่ย
หวานชอบ
ของหวานนี่ทานง่าย
ไม่ต้องมาพูด
เมื่อวานนี้
ของฟรีนี่ทานทานง่ายง่าย
เมื่อวานนี้ ร้านกาแฟพี่
น้ำหมดแล้วอ่ะ
โอ้พอเถอะ
อ้าว โกเอาเอาไหมเป๊ป
โอ้โห
ป้าพอ
ซี่เท
เจ๊เขาพูด
เป๊ปซี่เขาอยู่เออ
เดี๋ยว
ดีนะ
ของเขา
พอเจ๊
เนี่ย
เทเลย
เนี่ยมันเนี่ยมันแก้วหมา
ป้าจ๋ากินเยอะไม่ได้โอ้โหแกแกชอบป้าจ๋ากินเยอะไม่ได้กินกินนี่ไง
อ่าอ่าอ่ามันมีมันมี
ป้าจ๋า
คนมาชี้แก้หมา
น้ำแข็งไม่เป็นไรเทลงไปในนั้นอ่ะมัน
แม่
มึงเป็นหมาน่ะ
มีน้ำแข็ง
นี่
ไม่ใช่
น้ำน่ากินเยอะไม่ได้ดีกินน้ำนี่ไอ้นี่ก็ไม่ดีแหละแต่
น้ำอะไรอ่ะ
อ่าชิมเลยชิมเลย
น้ำปลามั้ง
พอแล้วพอแล้ว
เออ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็บังเกิด
พอพอเจอความหวานแล้วติดใจ
ติดใจ
เพราะไม่ค่อยได้ให้หรอกนานๆให้ที
ติดใจไม่ค่อยได้กินให้กินน้ำนี้
อ่า
เจ๊เขาพูดถูกต้องนะ
อ่ะ
จ้ะ
หมา
หมาจะมาเอา
เราไม่เคยไปกิน
หมามารอแก้วแล้ว
แก้วเขาเนี่ย เออเอาถีบไม้เว้ย
ห่วงสุขภาพป้าไงไม่ให้กินหวานมากเกินไง
ถีบหมาเห็นไหมอ่ะ
เจ๊ก็พูดดีนะทุกสิ่งทุกอย่างพระรู้
จ้า
เขาโดนบันดาลคนรู้นะใครเป็นยังไง
อ่ะกินเร็วๆหมารอแก้วอยู่
ก็มึงเป็นหมาน่ะ
ป้าหมาเราแก้ว
อืม
เดี๋ยวพี่โนดพี่นายมาหมด
เนี่ย
อืมอืม อืม
ชื่นใจอากาศร้อนจริงร้อน
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะจ้าเดี๋ยวแม่ย่าขอลง
ชื่นใจป้าจ๋าป้าจ๋าชื่นใจไหม
คลิปแค่นี้เนาะ
ชื่นใจชื่นใจมาก
พูดดี
บ้าบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนเร็ว
บ๊ายบายสิบ๊ายบ
จ้า
บ๊ายบาย
าย